นะเพคะ ทางนี้ทางนี้เพคะทูลกระหม่อม อ่า ถึงทานน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเพคะ
เรามาถึงกันแล้วจันสุดา
สวยจังเลยเบคะเจ้าพี่
แล้วแบบนี้เราจะต้องทำยังไงต่อแล้วแม่เท่า
เออก็ลงส่งน้ำเลยเพคะ
ลงส่งน้ำกันเลย
แต่เดี๋ยวก่อนช้าก่อนเพคะคุณกระหม่อมพ่อบ่าว
ไปจ้ะ
การที่จะเราจะทำพิธีศักดิ์สิทธิ์นั้น ทูลกระหม่อม อย่าทรงเอาของที่แปดเปื้อน สิ่งไม่เป็นมงคลลงน้ำเลยเพคะ
พระขันเล่มนี้น่ะเหรอแม่เท่า
เพราะพระขันเล่มนี้นั้นได้ฆ่านกอินทรีตาย พิธีศักดิ์สิทธิ์นี้หม่อมฉันน่ะไม่อยากให้ทูลกระหม่อมได้นำสิ่งอัปมงคลลงไปในน้ำหรอกเพคะ
นะเบคะเจ้าพี่เชื่อแม่เท่าเถอะเบคะ
เออ
เดี๋ยวบ่าวจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยเพคะทูลกระหม่อม
ไว้ใจแม่เท่าเถอะนะเบคะ ไม่เป็นอะไรหรอกเบคะเจ้าพี่
เทิดทูนไว้เหนือหัวเลยเพคะ
ก็ได้จ้ะแม่เท่า
เชิญเสด็จเพคะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่
รีบส่งน้ำเถอะเบคะ
ไปเลยจ้ะ
เป็นเช่นไรบ้างเบคะเจ้าพี่
ทานน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้
โอ้ย ขาติดยากติดเย็นเหลือเกิน
เย็นสดชื่นเหลือเกินนะจันสุดา
แม่เท่า แม่เท่า
เพคะ
พระขันอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่นี่เพคะอยู่นี่พระขันอยู่นี่
ยังอยู่ไหมคะเจ้าพี่ เดี๋ยวหม่อมฉันขัดตัวให้นะเบคะ
โอ้ยติดสักทีสิ ทำไมมันช้าอย่างนี้วะเนี่ย
แม่เท่า
เพคะ
พระขันอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่นี่เพคะพระขันอยู่นี่
ยังอยู่ไหมคะ
มาหรือยังแล้ว ติดสิติด
เย็นสบายไหมเบคะเจ้าพี่
ดีจ้ะจันสุดา
แม่เท่า
เพคะ
พระขันอยู่ไหมจ๊ะ
พระขันอยู่นี่พระขันอยู่นี่โอ้ยเหี้ย โอ้ย ลืมที่ใคร
ระวังสิจ๊ะ
เพคะ อยู่นี่เพคะ ติดแล้ว ชัยโย ชัยโย ฮ่า
จันสุดา
เจ้าพี่ทรงเป็นอะไรเหรอเบคะ
ทำไม ทานน้ำนี้แล้ว
ไอ้คาวี
พี่ร้อนแบบนี้อ่ะ
เจ้าพี่
มึงอย่าอยู่เลยตาย
และแล้ว
เดี๋ยว
พระขันเข้าไปในกองไฟ
ติดแล้ว
ระหว่างลงน้ำดำวาย ไม่
ติดแล้วติดแล้ว
อยู่ ในสาย ธารา โอ้ย พี่เชื่อน้อง นำพา คือจันสุดาเมียพี่ ดูสายน้ำ ใสๆ มันร้อน เหมือนไฟ เริ่มลุกโอ้ย ดูผิวกาย ไม่สุข มันร้อน เหมือนถูกไฟจี้ หัน ไปบอก น้องจัน
จะมีไหมคะ
ดู สิควันเปลวไฟ
แม่เฒ่าทำไมทำเช่นนี้
ชลอย อีเท่า จันไรโอ้ย
จะมีควี
จะส่งพี่ไป เมื่อพี่ พระคัน ของพี่นะน้อง
จะมี
ถูกเผา
ติดแล้ว
ในกอง อัคคี
สะใจกูจังเว้ย
ยังโอ้ย โอ้ยเออ
ขอโทษนะพี่
ต้องจบชีวิตไอ้ข้าวีสะใจคนนี้เสียงนัก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อีเท่าอีชั่ว
ไม่ใช่ไหมคะเพคะ
มาลงเสน่ห์เร่รัก
โอ้ย
ต้องตายจมปรัก เป็นผี
แม่เฒ่าทำไมทำเช่นนี้
ไอ้ข้าวี ต้องหมดหวัง มึงตายเสียอย่าง โลกี เออ เร็วเร็ว
พี่คาวีพี่
โอ้ย
ทัน
โอ้ย
จงด่าน้องจันสุดา ไม่รู้อีเท่า มันยา มันตามมา ขยี้ ขาดคาวี พี่ทัน น้องคงกลั้น
โอ้ย
ใจตาย เมื่อผัว มาถูกทำลายเมียขอตาย
โอ้ย อีแก
ตามพี่
อีเท่าอีชั่ว
หมดทุกสิ้น
เพื่อนเพื่อน
สูญเสีย ฐานะที่เมีย
โอ๊ย
ไม่ดี จะไม่ทำ ใช่ด้วย
รีบวิ่งขึ้น จากน้ำโอ๊ย แล้วไถ่เท้า ดึงดัน อกรำพัน นั่งรำพัน ใน พระคัน
ไม่ได้
ของพี่
ทำไมทำเช่นนี้ ไม่ได้ช่วยเจ้าพี่ด้วย
พี่เจ็บร้อน
เจ้าพี่
เหลือล้น ต้องดิ้นทุรน ทุราย
เจ้าพี่
ลง บอกเมีย เสียอุบาย หรือเธอมานายคิดดี
ไม่ใช่นะแม่คะ
เมียหมดรัก ไม่ยักบอก
เจ้าพี่
ไม่น่ามาหลอก โอ้
เจ้าพี่
คาวี
ฉัน
ท่านหลอกฉัน
ตายซะมึง
เจ้าพี่
ไม่ โอ้ย
เจ้าพี่ ไม่ได้ ได้โปรดมาช่วยเจ้าพี่ด้วยไม่ได้
จะให้ฉันช่วย
เจ้าพี่
ฮะ แต่ทุดา ในเวลาเนี่ยเธอต้องช่วยฉัน ฮะไอ้คาวี เป็นห่วงพระขัน ห่วงพระขันมากนะอุ้ยเหี้ยร้อน
ไม่ได้
ไป
ทำไมทำเช่นนี้
ทหาร ทหารเลย
เจ้าพี่เขาตื่นมาก่อนเจ้าพี่
นำพาเจ้าสุดา ย้ายไปให้พ้นจากที่นี่
ทำไมไป
นำไป เร็ว
อย่านะ